ขึ้น ไม่ฟูมฟาย ไม่หลง ไม่โกรธง่ายเหมือนเดิม นั่นแหละคือผลลัพธ์ที่การสวดมนต์ฝากไว้ในใจ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วต้องสวดมนต์บทไหนถึงจะดี คำตอบจริงๆ อยู่ที่ว่าเราสวดอย่างไรต่างหาก ไม่จำเป็นต้องยาว ไม่จำเป็นต้องหลายบท แต่ขอให้สวดด้วยจิตที่รู้ตัว เหมือนคนที่กำลังพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงในตัวเอง ยิ่งสวดด้วยความเข้าใจ ยิ่งเหมือนค่อยๆ ขุดสมบัติในใจตัวเองขึ้นมาทีละนิด บางคนบอกว่าสวดไปก็ง่วง หลับไปบ้าง จำผิดบ้างก็ไม่เป็นไร การสวดมนต์ไม่ใช่การสอบ ไม่มีใครตรวจคะแนน สิ่งที่นับไม่ใช่จำนวนรอบ แต่คือจำนวนครั้งที่ใจเราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ลองคิดเล่นๆ ว่าถ้าใจคนคือบ้าน การสวดมนต์ก็เหมือนการปัดกวาดเช็ดถูบ้านหลังนั้นทุกวัน แม้ไม่มีใครมาเห็นความสะอาดภายในบ้านของเรา แต่อย่างน้อยที่สุด